ลูกก็ต้องเอา ของก็ต้องขาย กราบสวัสดีครับพี่น้อง ลูกก็ต้องเอา ของก็ต้องขายนะจ๊ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เพื่อความอยู่รอดของปากของท้องนะจ๊ะ นี่นอนเพิ่งตื่น เล่นอยู่ในห้อง ไปวานยัดไส้กรอก มือล้างสะอาดแล้วเด้อพี่น้องลางคนคอมเพิ่นถามว่าแพรว่าคือบ่ใส่ถุงมือตอนเฮ็ดแพรว่าใส่ถุงมือใส่นั่นอยู่ครับผม บัดนี้
ตอนมัดมันใส่บ่ได้
ตอนมัดมัน อันนั่นแหม
มันมื่น
มันมื่นมันบ่ถนัดมัดแหมพี่น้อง มัดให้มันเป็นข้อซื่อๆแล้วแพรว่าก็แกะออก ก็เอาไปผึ่งเนาะ อันนี้ไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับผม เดี๋ยวสักพักหนึ่งแพรว่าก็สิเฮ็ดไส้กรอก หมูโอ้มื้อนี้ออเดอร์ หลายคัก
ออเดอร์หลายพี่น้อง
มื้อนี้ออเดอร์หมู ไส้กรอกหมู
16
16โล อันนี้ก็เลยต้องมาเฮ็ด ช่วงเช้าก่อน จักหน่อยก็ สิเฮ็ดไส้กรอก หมูล้วนไว้กินกับข้าวนะพี่น้องสนใจ สำหรับคนที่ถามหาปลาส้มหลายๆก็วันที่ 6น่าจะวันที่6นะปลาส้มใช่ไหมแม่
จ้า เพิ่นมาสั่นเลย
ปลาร้าสับ ปลาร้าสับไปเอามากับยาเมื่อกี้ ตัวหน่อยไปขี่มอไซค์ไป พอดีเจอ เขาเจ้า รถล้มรถลงคลอง ก็เลยไปซอย <laughs> เพิ่น ไปซอยมึงแล้ววะ เพราะว่า เฮาสิ บ่ได้อันนั้นเฮาสิไป จับไปยกบ่ได้เด้เดี๋ยว ข่อยย่างไปเนี่ย
โอ้คานมาถึงแม่เลยเหรอ
เดี๋ยวโทษเด้อ โทษเด้อเขา โอ้ยเอาอีหลาก่อน ต้องมาเฮ็ด หม่องแคบๆ สิได้เอาลูกนำ เอาชอบเล่นจังเลยเนี่ยชอบเล่นตรงนี้จังเลยเนี่ย ฮะ กินข้าวแล้วเหรอ กินข้าวเป็นแล้วเหรอย่าบอกว่าเอาไส้กรอกไปให้ย่าด้วยนะเนี่ย ฮะ เอาไส้กรอกไปให้ย่าด้วยนะ
บ่ได้เอาไปแล้วซิมจักเทื่อ จนเราสั่งมา
ย่าบอกเอาไส้กรอกไปให้ชิมด้วยนะ อยู่คนละบ้านครับผม ย่าเฮ็ด ปลาร้าสับ เราขายปลาร้าสับขายส้มไข่ปลา
มีบ่ส้มไข่ปลา
ส้มไข่ปลามีอยู่เด้อ
บ่ พี่น้องเพิ่น
แต่ว่า ต้องส้มไข่ปลาต้อง ตาหน่อยต้องสั่งเพิ่นเฮ็ดให้ใหม่ๆจังส่งไปให้พี่น้องพอดีช่วงนี้มันหนาวพอดีเนาะเฮ้ยเนาะ ไปถึงพี่น้องก็ แข็งพอดีถ้าบ่แข็งก็เอาออกไว้ข้างนอก เออ จูบอะไรล่ะ เออ เอา วิ่งวิ่งไป วิ่งไป วิ่งไป วิ่งไปเลย อันนี้บ่แม่นว่าตาหน่อยบ่ซอยเด้ตาหน่อยเฮ็ดบ่เป็นอันนี้ ยัดอันนี้บ่เป็น
เฮ็ดยากบ่พี่น้อง
อันพวก ตำเครื่องตำหยังเตรียมของเตรียมหยังตาหน่อยเตรียมให้เรากับเปลี่ยนกันนั่นล่ะผลัดกัน คนหนึ่งเอาลูก จังเพิ่น ป้อนข้าวลูกจั่งซี้ตาหน่อยก็ไปเตรียม แช่วุ้นเส้นแช่หยังให้เพิ่น แล้วก็ ตำกระเทียมปอกกระเทียมตำกระเทียม ตำกระเทียมพริกไทยเนาะ แล้วก็เตรียมเครื่อง เพิ่นว่าเครื่องยัดเนาะ เตรียมเครื่องเซตเครื่องให้เพิ่น ก็ เอา ส่วนผสมลงไป เพิ่นก็สิมาคลุกเคล้าของเพิ่นครับผม แล้วก็เอาลงเครื่อง พวกใส่พวกหยังตาหน่อยก็ ใส่ ซอยกันพี่น้อง แต่ว่ามัดจั่งซี้ตาหน่อยมัดบ่เป็นไล่บ่เป็น ต้องใจเย็นเด้ ยามเพิ่นมัดเพิ่น
คนใจร้อนไล่กระแตก
ใจร้อนบีบแฮงก็แตก ค่อยๆไล่ครับผม
ใส่มันมีอันน้อยอันใหญ่
บางทีมันบ่เสมอกันแหมเราก็ต้องไล่ ห่อละ10 บาทเด้อพี่น้องเด้อซื้อไปปิกนิกไปย่าง เนี่ยอย่าไปเล่นตู้
นี่ก็ดื้อดื้อดอกพี่น้อง ธรรมดาเด็กน้อยแล้วว่ะ
วัยกำลังเรียนรู้วัยกำลังสอบ เมื่อวานเพิ่นกดอันนั้นล่ะบ่ เพิ่นไปกดแนวตบยุงบ่เฮ้ย
เออช็อตเพิ่น
ช็อตบ่
ช็อต
<laughs> ไห้บ่
คนดื้อเนาะ
มาเร็วกระจกจะแตก ไปเปิดเล่น ไม่ไม่ไม่
หางัดเบิดเด้พี่น้องนี่นี่ งัดมุมนั่นงัดมุมนี่
มานี่มานี่มานี่ลูกมานี่ มานี่เร็ว
เดี๋ยวจะหน่อยจ้ะ สิได้ไปกลับไส้กรอกให้
เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้แล้ว
เดี๋ยวพาไปเบิ่งไส้กรอกหมู
ไส้กรอก หมูล้วน
จ้ะเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
ให้เรายัดก่อน
ไป
ตอนนี้บ่ทันเตรียม เคียงจ้อย ก็สิแล้วประมาณบ่เกิน
เคีย
บ่ายโมงดอก
ง
เพราะว่า รอบมันตัด4 โมง
เราต้องให้ทันรอบนะพี่น้อง
ให้ทันรอบเกอรี่ครับผม
ดีแต่ว่าแดดมันแดดดีมา
มันแดดดีมันล่ม
เฮาพึ่งหยังเฮา
ค่าเดียวเนี่ยแดดเดียวก็ค่าเดียว มาสวัสดีก่อน เร็ว หูเรียงเนี่ย
นี่ไปเอิ้นลูกจังซั่น
เนี่ย
มันคือหมา
โอ้ย คือหมาจังเลยลูกคนมุ้ย
เอาก็เอิ้นหมาก็เอิ้นจังซั่น
คือหมา เอา
จังซั่น
มันยังจีจำเสียงได้มาเร็ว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 หาพ่อ หาพ่อเร็ว หาพ่อเร็วหาพ่อ เร็วมาเร็วมาหาพ่อหาพ่อหาพ่อเร็ว หาพ่อ ไอ้บ้า ไอ้ยุงกัดหน้านะ ชื่นใจจังเลย ไอ้ตัวเล็กของพ่อเนี่ยชื่นใจจังเลย
โอ้ยสัวสิได้เด้พี่น้อง
เออ หอม กินข้าวกับอะไรวันนี้กินข้าวกับตับเหรอลูก ฮะ
ไข่แดง
ไข่แดง กินข้าวกับไข่แดงเหรออู้กินแต่ไข่คอเลสเตอรอลสูงนะ กินไข่กิน ไข่ กินตับบ่เฮ้ย แล้วกับหมูบด อาหาร ครบ 5 หมู่ ตอนนี้อยู่ที่หมู่ที่ 5 นะ
กินผักกินหยัง
เดี๋ยวลางมื้อก็ไปกินฮอด 12 หมู่พุ้นแหละ
อ๋อ เสียงดังลูก
ฮะ ไม่เอา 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 ไม่ขับ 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 เมาไม่ขับ เมาไม่ขับ เมาไหม ฮะ เมาไหมขับ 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 หอมก่อน หอมก่อน เมาไหมขับ ไปก่อน ขออนุญาต แคบ แค่ว่าไม่เห็นตามประตู
ว่าแต่สิบ่มีคนเข้าคนออก
เพราะว่า เพิ่นได้ยัดแล้วเพิ่นมาเบิ่งในนี่นะ ตอนช่วงตาหน่อยไปเอาปลาร้าบ้านย่านะ ไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ